เบรกแบบเลยทีนี้น่ะ
ยกมือขึ้นอย่างเดียว
เอ้าเหรอ
เออ
คือดีแท้
เออ
ว้าย ว้ายรถมาแรง
ว่าอย่างเฮาด้านนี้ก็ได้เท่าแม่นะ เออแค่นี้แหละ
เออขับผิดเยอะ
เออโอเคพอเราพอเรา
โอ้เบรกดีว่ะ
เออ
จักบาทเนี่ยตอนนี้
มันเป็นรถคูโบต้ามือสองญี่ปุ่น 12,000ตอนนี้มัน16,000กับปุ้ย เออพอละเอาแค่นั้นแหละ เออแม่เดี๋ยวเฟอร์แม่ละครับ ปุ้ยปิดก่อนปิด โอเค
ชาร์จแบตป่ะ
เริ่มเลยเหรอคะเนี่ยเริ่มเลยเหรอคะเนี่ยอะไรกันจะไอ้คนคันนี้อะไร
เคเตอร์เอาทุกช็อตค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ดีใจมากเลยนะคะ เพื่อนมาหานะคะ แบบว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะมาหาตอนเช้านะคะ ยังใส่ชุดนอนเลยค่ะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ นี่ก็แบบว่าไม่ได้มานัดหมายกันเนาะดีใจมากเลยนะคะ เพื่อน
ค่ะนึกว่านะเลย
คิวนะไปอุดรมึงขึ้นเลย
มาเด้อค่ะเด้อ
มาหาน้องติโอ้น้องเทวเพื่อนมาตอนเลยละ
เดี๋ยวไอ้โทรถาม
เออนั่นโทรถาม
น่ารักจังเลย อุ้ยสีสวยจังเลยครับ
เป็นอะไรยังไงอะคะเราให้ฟังหน่อยค่ะทำไมฉันกินข้าวแซ่บจังเลยต้องแบบว่าต้องได้ยับยั้งปากนะคะ ตอนนี้ก็หน้าบานออกนะบานออกนะคะบ้านเรา
ตอนนี้
คือเดี๋ยวคือเดี๋ยว
จะกิน
ยังไม่ได้ครบเมนูเลยนะคะค่ะ
กินเบอร์ไม่ได้ได้กินได้แต่หมู
กินได้แต่หมู
อืม
ป่ากินได้ไหมคะ
ปลานะคะไม่แม่นปลาตัวใหญ่ๆก็กินได้อยู่
ปลาดกระสันกินได้ปลา
ปลามันน่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะกินได้
เอ้า ไม่ปลาอะไร
ไหน
ปลาตัวใหญ่ๆการอยู่การกินใช้ชีวิต
กินข้าวมาพออุ้ยค่ะ
กระติบข้าว
เขาตั้งแต่ฉันเนี่ยอันนี้เป็นเขากันละระบบดันวิดีโอของเราระบบดันภาพนิ่งเราต้องแบบภาพนิ่ง แล้วก็เพื่อนเพื่อนบอกภาพนิ่งกับภาพนิ่งนะ
เอ้ามันคือเป็น
เนื้อค่ะจุ่มเนื้อจิ้มจุ่มให้เห็นกุ้งด้วยค่ะแม่
อ๋อจุ่มปลานะ
ปลาก็ได้ไม่
อ้าวเลยโบกไม้โบกมือเลยวิดีโอ TikTok
จ้ามากินจิ้มจุ่มจ้าเลยคาเฟ่จ้า
เนื้อจุ่มจ้าเนื้อจุ่ม
โอ้
กะเลอ
คาเฟ่
ก็เลยคาเฟ่
ไทยคักๆนี่แหละกันเลย
โอเค
เก็บจับส่ง
สัมภาษณ์เธอสัมภาษณ์เธอ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
น้ำมีแหละ
อ๋อมีลาบน้ำหมอเออจำ
เอาลาบเนื้อก็มีนะจ๊ะ
อยากกินอยู่
มีมาเลยตอนนี้เธอน่ะ มาเลยตอนเนี้ยเธอน่ะ
ย่ามันบ่อิ่มไง
โอเคแค่นี้แหละรีบขับรถ
นั่งเลยนะคะ
ล้มอยู่ลูก
จุอุดรนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าแซ่บ
คนเดียว
ทางนี้น่ะกินแล้วเด้อทางนี้น่ะกินแล้วเด้อทางนั้นน่ะกินเด้อห้าเอ้ยโทรศัพท์มันเมาไงมันไม่รู้เรื่อง
ตัวกระเล่าเกือบตายเหม็นเนอะ
พิมพ์ภาษาไทยเหรอ
เกือบตายเหม็นนะ
ใจเหม็นนะเลย
มันเน่า
คนมาคอมเมนต์หลายมาก
โอ้เออกูได้ประสบการณ์อยู่
รถมันเน่ามึง
เออในตอนนั้นน่ะรถมันโทรเยียบเอามาเซลวินาทีรักสดใสสันหอมรู้สันตลอดแม่แพ้แหวเอ้ยแม่ว่าลูกฉันน่ะโดดเด่นแล้วนะ
โอเคค่ะเข้าใจแล้วแม่เอ้ยเดี๋ยว
เอ้าเขาเจ้าแค่นั้นเป็นว่าโดดเด่นน่ารักถ้าฉันมาแบบว่าเวทีว่าเนาะแปลว่าฉันน่ะโดดเด่นเนาะ แปลว่ายี่นี่เราจากความหมาย
สรุปถือพิษ
คือแพ้แวแปลว่าโดดเด่นน่ารักถ้าเจ้าได้ท้องลูกบอกอีแม่แพ้แหวแปลว่าลูกฉันน่ะโดดเด่นน่ารักเท่าจกใช่เนาะแปลตรงตัวเลยได้นี่
นี่ไงนี่ไงจะเอา100คลิปได้1 ชั่วโมงเลย
ปรุงจุดฮอดมันเริ่มทอดหนูเขาใส่เนาะมันค่าคู่แค่เลย
ระเบียบมานายมือระเบียบมานาย ห้องก็ไปอยู่ได้ไง
นั่นแล้วแกง
ปากไอเดือน เล่าเรื่องไปตกบ่อขยะด้วยร้านนี้
ไปเยี่ยวบิวเจียวแหกแล้วเปิดแฟนโทรศัพท์ไม่ได้เฮ้ยผู้เบาเลยเฮวเฮวแปลว่ากูยังงามเหมือนนะ ไปเจ๊ไอ้เอ้ยบอกไปโรงเรียนแล้วจะรู้ไม่น่ารู้กูแสดง ขยะมันสลบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาเผาข้างล่างเนาะอีจอกเฮ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊จอกแก แกมานั่งเยี่ยมวันนี้มันนั่งมีไรไงเพราะว่ามันสลบเจ๊ไง ไง วันนี้นะเจ๊ไหนนะช่วยกูเนี่ย กูช่วยมึงไม่ได้ตอนนี้กูโห โหจนยิ้มแล้วก็ดึงเพื่อนมา ดึงเพื่อนแล้วเปิดเพจไม่ได้ยังไงคนมาเศร้ามาเสิร์ฟไฟน่ะนายโอ้ยหมอน่ะเต็มประมาณเผาขยะโทรศัพท์พี่วันนี้ไปเดินไฟหาจะบอกขยะเศร้าบ้านน่ะดำบู โอ้ เนี่ยจะตุกกับมาโหมาโหกูหลงหัวมันแห้งกันไม่ได้มันเป้ากูเนี่ย
โอ้ความหม
กูสั่งสเปซ สเปซแม่น้ำสเปซน่ะ
ถ่ายรูปภาพนิ่งนะ
เนี่ยมันสเปนเฮากล้อง
เออสมันน่ะนะนิยมงง
นาย
นะ
น้ำสเปดกูสิพุ่งนาย
เขาแม่ให้น่ะ
มึงอย่าบอกดังสเปนมันเฮากล้อง
เขาแม่ให้หรอกครูไปฮะ
มองกล้องเออ
อ๋อโอเค ไปเลยค่ะ
มองกล้อง
แป๊บ
กล้อง
แป๊บมันสิว่า
เลิกเขาให้เลิก
กล้องโน่นกล้องโน่น
เออ
ข
เออเอามาเดี๋ยวกันไป
อบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอแล้วมาด่านะคะ
อภันตีนำได้เลย
อพันตีขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวฉันจะถูกหวย
จ้า
ขอบคุณค่ะคนท้อง
ต้องขอบคุณเด้งนะนี้
ขอบคุณคนท้องด้วย
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณแล้วต้องขอบคุณนะปกดห้าหก
เด้ง เอ้ย
ปกดห้าหก
เลย
อันนี้แหละคลิปแท้นะ
มีกินนิดนึง
นายเขาไม่ได้เฮานะเขามีโบน ต้องขอบคุณนิพานะ
เอาลงสกอนเดี๋ยวขอเติม
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เอาปากกามึงก็ให้กูบ้าสักก้อนได้เป็นหยัง
กูอยากไปดูน้ำเขาแล้วถ้ากูดมดี
เอาใหม่เอาใหม่
เอาสั้นจะสั้นแล้วกูสิว่ากูก็บ่ได้เร็ว
เอาใหม่เอาใหม่เอา
ขอบคุณนิพา
เอาพูดเพราะๆ
นะ จริงๆถ้านิพาไม่มาเราก็ไม่ได้รวมตัวกันนะ
แมน
ใช่
แล้วก็
ขอบคุณคุณหมอ
ขอบคุณปุ้ย
คุณหมอนะ
ยืนนะแม่ยืนนะแม่
ขอบคุณ นุ้ยกับตีแล้วก็พวกเราทุกคนที่
ยืนนะแม่ยืนนะแม่
ร่วมกิจกรรม
ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและได้มาเจอกันนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เรายังเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้
ยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่าเป็นโมกันห้ามยืมเงินกันนะคะเพราะว่ามันมีเงินให้ยืม อันนี้คือความจริงค่ะ
โอเค
สันสิใส่ในเงื่อนในครัวเรือนกันยังยากอยู่ค่ะนี่คือความจริงแต่ว่าความเป็นจริงก็คือเราก็
ให้ยืมแน่ เอาทำไมเปลี่ยนอารมณ์เร็วจังวะ
รักกัน
อารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
ดูแลกันใช่
งั้นโลกสองใบ
โลกสองใบแล้วครับเมื่อกี้เป็นไบโพล่าค่ะแปลกแล้ว
โอ้ เขาเลิกกันแบบไบโพล่า
ว่า
กะเลอคาเฟ่
กาเลย
โอเค